บินเล็กลำหนึ่งพุ่งตกลงมาใส่ตึกหลังนี้ค่ะ เครื่องบินเนี่ยกระจายไปทั่วบริเวณส่วนตึกไฟไหม้อย่างที่เห็นนะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
แผ่นดินเรืองรองแผ่นดินทองของไทย ร่มเย็นสุขใจอุดมสมบูรณ์ วัฒนธรรม งดงามยิ่งใหญ่ มรดกไทยสืบสานสัมพันธ์ แผ่นดินเรืองรองแผ่นดินทองของไทย ร่มเย็นสุขใจอุดมสมบูรณ์ พลังแห่งศรัทธาในทุกดวงใจไทย นี่คือแผ่นดินไทย นี่คือแผ่นดินทอง
ให้โลกรู้ว่าเมืองไทยมีดี สุราเป็นเหตุให้พิการได้
ย่ารู้ว่าสาวๆหลับยาก หลับไม่สบายในช่วงวันนั้นของเดือน ย่ามีตัวช่วยใหม่ให้ลองลอรีเอะหลับสบายกลิ่นใหม่ Good Dream Lavender หอม ผ่อนคลาย หลับสบายทั้งคืน ด้วยเทคโนโลยีบล็อกคอ นูนกระชับ ซึมซับมากถึง 150%หลับสบาย ตื่นสดชื่น ตื่นมาก็สวยได้แบบเนี้ย <laughs> ลองเลย Good Dream Lavender ใหม่ ลอรีเอะหลับสบาย
เชลรู้ว่าสิ่งที่คุณทำวันนี้เพื่อปลายทางที่มีความหมาย เพื่อเติมความฝัน เพื่อมอบความห่วงใย เพื่อดูแลคนที่คุณรัก เพื่อความสุขเล็กๆ ที่พิเศษมากกว่าเดิม เพื่อโลกที่น่าอยู่มากขึ้น เชลตอบครบทุกความต้องการเพื่อวันพรุ่งนี้ที่เป็นไปได้มากกว่าของคุณ
ช่วยด้วย
นี่เลย เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่รสมะขามป้อม อย่าลืมล่ะ เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่
We love Apache.
AIS 5G จัดเต็มแมตช์ฟุตบอลไทยมากที่สุดกว่า 600 แมตช์ฟรีที่ AIS Play
ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องมาลอง ใหม่เทสโต้กลิ่นปลาร้าทอดทรงเครื่อง เทสโต้แห่ความนัวทั่วประเทศ
ซุปเปอร์กาแฟภารกิจลับลุ้นทอง100 วันรวยเป็นล้าน ช่องทางที่ 1 ถ่ายใบเสร็จส่งผ่านไลน์ช่องทางที่ 2 ซองเปล่า 5 ซอง เขียนชื่อที่อยู่และเบอร์โทรส่งมาตามที่อยู่นี้ลุ้นรางวัลมากมาย รวมมูลค่ากว่า2,500,000 บาท ถึง 22 พฤศจิกายน 2564
บะหมี่สไตล์เกาหลีที่กินอยู่เป็นไงอะ
ตั้งนี่ซัมยังบูดักรส hot chicken
ไม่ใช่ผงแต่เป็นซอสจากเกาหลีแท้ๆ กินแล้วโดนกับเส้นเหนียวนุ่ม หอม ฟิน
โอเคป่ะ
ยอมแพ้ อร่อยระดับสวรรค์ชั้นเผ็ดซัมยังบูดัก
คันจากเชื้อรา ใช้คาเนสเทนโอดีทาวันละครั้งมีตัวยาไบโฟนาโซลฆ่าเชื้อราบรรเทาอาการคันคาเนสเทนโอดี
เพื่อความสุขของเกษตรกรไทย
พวกเราอยากเป็นปุ๋ยพวกเราอยากเป็นปุ๋ย
ปุ๋ยตรามงกุฎคุณภาพเป๊ะทุกสูตรได้ผลชัวร์ทุกเม็ด
เป๊ะชัวร์ครับผม
ปุ๋ยตรามงกุฎปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ด
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
เทพไทยให้ใช้แค่นิดเดียว ไม่คิดว่าปากจะสะอาดครับ แต่พอลองใช้ปุ๊บปากสะอาดไม่น่าเชื่อ สะอาดทั่วทั้งช่องปากเลยครับ
สมุนไพรสูตรเข้มข้นใช้นิดเดียว ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด
ปากสะอาดจริง ๆ ครับ
ไลฟ์สไตล์ในแต่ละวันอาจทำให้ผมอ่อนแอขาดร่วงง่าย หยุดทำร้ายผมขาดร่วง ด้วยใหม่ Dove Micellar Anti Hair Fall เนื้อแชมพูใสผสาน micellar และแคลเซียม complex ช่วยฟื้นบำรุง
เส้นผมอ่อนแอเปราะขาดให้ดูแข็งแรง ช่วยลดผมขาดหลุดร่วง 98%ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ใหม่ Dove
เจอช็อตโดนใจ น้องหมาไถสเก็ต แบบนี้ต้องถ่ายเก็บด้วย Samsung Galaxy A52s 5G ใหม่ มาพร้อมกล้องสุดล้ำ Single Take เก็บช็อตสุดเซอร์ไพรส์ในแชทเดียว ได้ทั้งภาพนิ่งสวยๆ และวิดีโอถึง 10 แบบ แถม AI ยังเลือกช็อตที่ดีที่สุดให้ด้วย ใหม่ Samsung Galaxy A52s 5G เริ่มต้นเพียงเดือนละ 934 บาท ถึง 31 ตุลาคมนี้เท่านั้น
แก๊งซ่าแซบทุกสี เนี่ยแหละแก๊งนี้ ตัวสร้างสีสัน ให้แซบได้ทุกสี ซ่าได้ทุกสี โลกเลยเต็มไปด้วยสีสันแฟนต้าสำหรับแก๊งซ่าแซบทุกสี
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เข้า Facebook กันไม่ได้ใช่ไหมคะ
ครับทำไมฮะ
Facebook Instagram Messenger ใครมีแว่น VR ก็เข้าไม่ได้ใช่ไหมคะ นี่ขึ้นอย่างนี้เลยค่ะ
ครับ
หมุนติ้วติ้วคอมเมนต์